เอ ศุภชัยเคลื่อนไหวถึงเอส กันตพงศ์หลังอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือน จากกรณีอาการป่วยของพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์แฟนคลับและคนบันเทิงต่างก็ส่งกำลังใจให้ครอบครัวและตัวพระเอกหนุ่มให้หายไวๆ ล่าสุดเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2566 เอ ศุภชัยสุดห่วงเอส กันตพงศ์เดินสายไหว้ขอพรพึ่งศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานให้พระเอกดังหายป่วยหลังนอนรักษาตัวโรงพยาบาลร่วมเดือนนักปั้นมือทองเอ ศุภชัยศรีวิจิตร เผยถึงอาการป่วยของเอส กันตพงศ์พระเอกอีกคนที่ตนชักชวนเข้าวงการจนมีชื่อเสียงเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ ตอนนี้หน้าที่ของพี่เอก็คืออธิษฐานอย่างเช่นไปฮ่องกงพี่เอก็ไปไหว้พระ เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ไหว้ตลอดเพราะเราไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมตรงนั้นได้ แต่ก็ถามกับน้องปอยที่เป็นผู้จัดการพี่เอส น้องปอยก็บอกว่า ตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นก็ดีใจ แล้วก็อยากให้ทุกคนร่วมอธิษฐานให้พี่เอสแข็งแรงเป็นปกติเร็วๆ นี่คือสิ่งที่พวกเราทำได้ แต่ก็คิดแล้วก็เป็นห่วงตลอด แต่ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้ว ใช่ค่ะ เท่าที่ฟังจากน้องปอยนะคะ ดีขึ้นแล้วเพราะว่าพี่เอก็ติดตามข่าวเหมือนกับทุกคนเหมือนกัน เพราะเราก็ไม่กล้าเข้าไปลึก บางทีไปเยี่ยมก็กลัวเชื้อโรคพี่เอกลัวทุกอย่าง ตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้นไห